สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี ทุกๆคนนะครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนมวยนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ แฟนคลับแฟนมวยนะครับ เมื่อคืนก็นอนดึกเลยนะ เมื่อคืนนอนดึกเลย <coughs> อ๋อนอนดึกเลยครับ เพราะว่า รอชมมวยนะครับ รอชมมวยที่ จังหวัดปอยเปตนะครับ ประเทศพนมเปญ <laughs> นะครับ ก็ อย่างพี่น้องเห็นนะครับ ทุกคนก็เห็นเข้าดูคอมเมนต์ก็ หลายๆเสียงก็ เห็นความแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ พี่ผมชำนางนะครับ เจอกับดามอนพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ มวยใหญ่รูปตัวใหญ่มากเมื่อคืนตัวใหญ่มากนะครับ เมื่อคืน นี่ครับ ก็ผลการชกทั้งสามยกนะครับแล้วก็คู่ขี้สูสีนะครับ คู่ขี้สูสีมากเลย ก็ สาดอาวุธยาวๆใส่กันนะ สาดเตะส่วนมากจะ เตะมีเข่าวงในบ้างอะไรบ้างนะ ต่างคนต่างยึกต่างยักก็ธรรมดาครับ ก็มวยใหญ่เนาะต่างคนต่างระวังตัวอืมเตี้ยชึ่งกัน <laughs> พี่น้องเป็นไงบ้างครับได้ดูมวยเมื่อกันเมื่อคืนใครได้ดูมวยบ้างนะ <laughs> ก็เห็นพี่น้องหลายเสียงก็แตกเสียงนะ บางคนก็ ว่า ยังไงอะต่างความคิดต่างความคิดเห็นเมื่อคืนนะครับพูดถึงผลแข่งขันก่อนดีกว่า ผลแข่งขันเมื่อคืนนะผลแข่งขันเมื่อคืนก็เป็นกรรมการนะครับ ชูมือให้เสมอกันไปนะครับ ระหว่างพี่ภูมิชำนาญแล้วก็รามอนพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนะก็เสมอกันไปนะครับยังมีไม่มีฝ่ายชนะนะครับแต่ตัวผมเองผมคิดว่า คลิปที่เคยให้ทัศนะแล้วก็วิจารณ์ไว้ว่าพี่ภูมิชำนาญน่าจะชนะนะครับพี่ภูมิชำนาญจะชนะ แต่เมื่อคืนเสมอได้ก็ถือว่าไม่ผิดเพี้ยนอะไรมากมายนะไม่ผิดเพี้ยนอะไรมากมาย แต่ผลการแข่งขันจริงนะครับ พี่น้องหลายคน ก็ทกทักเข้ามาในข้อความนะครับ ผมก็จะเอานำมาพูดนะ ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราถ้าเราเปิดใจถ้าเรา มองด้วยสายตาเราพูดเป็นความจริงนะครับ เราก็จะทำให้ หลายๆมุมมองทั่วโลกเขาก็จะมองว่าเราเป็นสากลมากขึ้นบางคนก็มองว่า รามอนน่าจะชนะ พี่อมชนางน่าจะแพ้ บางคนก็บอกว่าถูกต้องแล้วผลการแข่งขันนะครับอืม อ่านะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะก็ต้องเชื่อกรรมการนะครับ มันก็ธรรมดาครับ เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าบ้านก็ย่อมได้เปรียบบ้างเป็นธรรมดา ผมก็ถึงก็เข้าใจถ้า สูสีคู่ขี้หรือ อ่าแบบเบียดกันกันเนี่ยครับ ดูเบียดกันก็อ่าก็เลยเป็นกรรมการให้เสมอไปนะครับอืมแต่ผมดูก็ ก็ไม่น่าเกลียดนะก็เสมอก็ได้ใครชนะก็ได้แต่กรรมการให้เสมอไปนะครับเมื่อคืนเนาะ แต่พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ Sammy หรือเปล่าอ่าที่เป็นแฟนคลับ Sammy เอฟ ซี Sammy ก็บอกว่าโอ้ย ผมพูดในความจริงนะอ่าอย่าโกรธผมก็แล้วกันบอกว่าเอ้ยไอ้ดามอนน่าจะชนะบ้าง อ่าหลายๆเสียงอันนั้นก็เป็นความคิดเราแต่กรรมการเขาตัดสินไปแล้วเนาะไม่เป็นไรนะครับเราก็ตัดสินด้วยสายตาของเรานะครับ อ่าบางคน อาจจะ พอใจไม่พอใจ ฟอร์มการชกอาจจะมันก็แตกต่างหลายวิจารณ์คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีไม่เป็นไรครับเราก็ยึดตินะครับเราก็ต้องให้เครดิตกรรมการนะครับว่าเออกรรมการก็เป็นอาจารย์นะครับก็มีการอบรมผ่านมาก็นะครับเราก็ต้องฟังกรรมการนะครับทุกอย่างนะครับกรรมการก็ให้เสมอกันไปนะครับหลายคนน่าจะมองลูกที่ยกที่สามนั้นพี่พรหมชำนาญไปล้มหรือเปล่าเพราะว่ามวยมันคู่ขี้นะครับคู่ขี้สูสีเตะปุ้งไปลูกนั้นแกไปล้มที่ตรงมุมนะครับมันก็ มุมมองผมก็ก็ใช่นะครับก็โอกาสดามอนชนะได้นะครับเสมอก็ไม่น่าเกลียดเพราะมวยมันคู่ขี้ตั้งแต่ยกแรกแล้ว ก็สาดอาวุธยาวๆใส่กัน นะครับ ใครมันก็ ยังไงห้าดาวว่าพี่น้องจะให้กี่ดาวก็ลองพิมพ์กันมานะครับให้ห้าคิดว่าคู่นี้ความมันความสนุกให้ห้าดาวก็กดหนึ่งเข้ามาก็ได้ผมก็จะได้ดูว่าเออจริงไม่จริงไม่มันก็กด สองอะไรประมาณนี้หรือนะครับก็ประมาณนี้แหละนะร่วมเล่นร่วมทายสนุกกันก็ ผลเมื่อคืนก็โอเคนะครับ ก็มวยมันมุมมันไม่ขาดอะไรมากมายอาวุธมันเขาก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับอาวุธทางฝั่ง ดามอนก็ไม่ได้ชัดเจน พี่พรหมชนะก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับมันก็โต้กันเขาก็โต้กันไปโต้กันมา ถ้าจะพูดถึงรูปมวยก็ แกก็ไปล้มลูกนั้นก็ตัดสินได้เลยมันก็ใช่ครับพูดถึง นะครับมันก็ใช่ แต่ถามว่าเราก็ต้อง พิจารณาดุลพินิจตามกรรมการที่ตัดสินออกมา <laughs> นะครับผมเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีเวลาได้ทำคลิปนะครับเพราะว่า ก็นอนดูอยู่เหมือนกันนะครับก็เออ นอนดูอยู่เหมือนกัน นะครับก็ ก็พูดตรงๆนะเขาก็เป็นไม่ค่อยจะ ดุเดือดเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ธรรมดาครับเพราะว่า <coughs> ต่างคน ดามอนก็ระวังตัวนะครับพี่ผมชำนาญเขาก็ระวังตัวตามเขาก็สไตล์ สไตล์เขานั่นแหละครับตามสไตล์เขาโอเคนะครับใช่ไหมครับอืม มันก็ต้องเปิดเกม สู้นะครับคนที่ขอแก้มือมันก็ธรรมดาครับก็ ต่างคนต่างระมัดระวังนะครับแต่ก็ ถือว่าไม่ผิดเพี้ยนอะไรมากนะครับสำหรับผมก็ไม่มีผู้ชนะนะก็ไม่มีผู้ชนะแต่ ก็ไม่มีผู้แพ้นะครับทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันอีกแน่นอนผมว่านะ ที่จะประทับใจไม่ประทับใจแฟนคลับแฟนมวยก็ ดูกันเอานะครับคอมเมนต์พูดคุยกับ Sammy ได้เหมือนเดิมเนาะ เราก็ต้องมองหลายๆมุมหลายๆมองหลายๆมุมมองนะอ่า เราจะให้แบบ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมเราจะให้เกมออกมาดูเดือด เลือดพล่านเลยมันก็ไม่ใช่อย่างว่าแล้วเนาะเพราะว่า อืมหลายๆอย่างเราก็ต้องเห็นใจฝั่งนั้นเราก็ต้อง อืมเข้าใจตัวนักมวยเองเหมือนกันนะแต่ถามว่า น่าจะมีโอกาสเจอกันนะ เจอกันใหม่แน่นอนนะครับสำหรับวันเมื่อคืนก็ดูนะครับดูนะ เออนอนดึกเลยเหมือนกัน ผลการแข่งขันนะครับเสมอกันไปโอเคนะครับยังไม่มีผู้ชนะนะครับผมยังไม่มีผู้ชนะ เมื่อคืนเจอกันครั้งแรกที่ผมชำนาญชนะครั้งสองเสมอครั้งที่สามน่าจะมี น่าจะเจอกันได้อีกนั่นแหละผมว่าแฟนมวยก็อยากจะดูอยู่หรอกนะ ใครอยากจะดูก็ลองดูพิมพ์เลขห้าเข้ามา <laughs> เพื่อเห็นเพื่อโปรโมเตอร์คนจัดเขาเข้ามาเห็นนะครับแซม เพจ Sammy fighter เออแฟนหมวบขับแฟนมวยเรียกร้องอ่าอะไรประมาณนี้ เขาก็อยากจะจัดให้ดูอีกครั้งนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมเราก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมเนาะนะครับก็นอนดึกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ